นายพรเทพเสีนนันตาผู้อำนวยการโรงเรียนนาน้อยสํานักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่านผู้เสนอขอผลงานทรงคุณค่าสอบพอทอโอปิกอเวอร์ประจําปีการศึกษา2565รายการผู้อำนวยการสถศึกษายอดเยี่ยมระดับมัธยมศึกษาขนาดกลางด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยมโรงเรียนนาน้อยเป็นโรงเรียนขนาดกลางมีนักเรียนจํานวน916คนและมีบุคลากรจํานวน69คนโรงเรียนนาน้อยเป็นโรงเรียน ที่มีความโดดเด่นทางด้านบริหารจัดการด้วยเทคโนโลยีโดยคำนึงถึงหลักภูมิสังคมซึ่งน้อมนำหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้รูปแบบของการบริหารจัดการ A 2 G Model เป็นการบริหารสู่ความเป็นเลิศด้วยการบริหารจัดการในทพิตีมุ่งสู่การทำงานที่มีความเข้มแข็งทำงานเป็นทีมรวมกันอย่างเป็นระบบ รอบกลุ่มการบริหารงานทั้ง4กลุ่มงานเสริมความแข็งแกร่งในการบริหารจัดการด้วยภาคีเครือข่ายที่เข้มแข็งในทุกภาคส่วนเพื่อการจัดการศึกษาให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลสูงสุดองค์ประกอบที่1ด้านคุณภาพผู้เรียนผู้เรียนมีความสามารถในการอ่านออกเขียนได้อยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ87.58 ความสามารถในการคิดเป็นทำเป็นอยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ88.08ผลสัมฤทธิ์สิทางการเรียนของผู้เรียนอยู่ในระดับสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์อยู่ในระดับดีขึ้นไปคิดเป็นร้อยละ97.07ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันทางวิชาการจากสถาบัานต่างๆองค์ประกอบที่2ด้านการบริหารจัดการได้สร้างโมเดลเพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้สู่ความยั่งยืนของสถาบัน า A2G m o เดลโดยการยึดแนวคิดการบริหารคุณภาพซึ่งมีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องด้วยทฤษฎีระบบและวงจรคุณภาพ PDCA ภายใต้กระบวนการ A to G Model ดังนี้แ l a n การวางแผน A a S is and Awareness การสำรวจสภาพปัจจุบันปัญหาและสร้างความตระหนักในการดำเนินการ B Basic Data and Brainstorming to B e and Benchmark การสำรวจข้อมูลพื้นฐานและการระดมสมอง C Create and consult กำหนดเป้าหมายในการทำงานและประชุมปรึกษาหาหรือศึกษาข้อมูลสิ่งที่จะดำเนินการอย่างรอบด้านดูการดำเนินการดีดูทุกเกตเตอร์ร่วมลงมือทำตามหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบตามระบบการเรียนรู้เช็คการตรวสอบ Evaluation e วัดผลและประเมินผลด้วยการสังเกตสัมภาษณ์ประเมินความพึงพอใจทบทวนการปฏิบัติงาน AAR และสรุปรายงานผลแก่ผู้เกี่ยวข้องเพื่อรับทราบ Act ก,การปรับปรุง F f r a m e w o r กการจัดกรอบความคิดในการดำเนินการเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินการครั้งต่อไปและขยายผลกรอบความคิดแก่ผู้เกี่ยวข้องจนนำไปสู่ผลลัพธ์ output การบริหารจัดการ Good Management Good Network Good i n v o l u t i o n Good Team ครูและผู้เรียนพูดความเป็นพลเมืองดีโกมีเป้าหมายกิฟเตดหลากหลายความสามารถโกฉลาดพัฒนากิบมีจิตอา,าสาสู่สังคมโรุงเรียนกูสครูน่าอยู่น่าดูน่าเรียนมีการพัฒนาระบบสารสนเทศของสถาศึกษาอยู่ในระดับดีเยี่ยมโดยพัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศพื้นฐานอย่างครอบคลุมเป็นปัจจุบันมีแผนพัฒนานด้านสารสนเทศควบคู่กับการจัดเก็บข้อมูลสารสนเทศอย่างเป็นระ มีการพัฒนาแหล่งเรียนรู้ให้เพียงพอต่อการใช้งานดําเนินการปรับปรุงและจัดหาทรัพยากรในแหล่งเรียนรู้ให้ทันสมัยพัฒนาห้องปฏิบัติการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างครบถ้วนมีการจัดทําแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยนํารูปแบบการบริหารจัดการ A2G Model พร้อมน้อมนาหลักปัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาบูรณาการการบริหารจัดการกําหนดเป็นวิสัยทัศน์ภารกิจและแผนพัฒนาคุณภาพการ การศึกษาดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องนําผลการประเมินไปใช้ในการปรับปรุงและการปฏิบัติงานดําเนินการบริหารจัดการอาคารสถานที่มีการดูแลอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อมอยู่ในสภาพที่สะอาดปลอดภัยและถูกสุขลักษณะให้บริการอาคารสถานที่อย่างเหมาะสมจัดระบบซ่อมบํารุงอาคารสถานที่และระบบสาธารณูปโภคให้ปลอดภัยและพร้อมใช้งานอยู่เสมอพร้อมทั้งให้บริการงานอาคาร ฐานที่ให้กับชุมชนอีกด้วยจัดการแผนงบประมาณและแผนงานประจําปีควบคู่กับการติดตามและการประเมินผลการดําเนินงานดําเนินการใช้จ่ายงบประมาณอย่างมีประสิทธิภาพนําเทคโนโลยีเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการงบประมาณมีการจัดทําบัญชีรายการใช้จ่ายงบประมาณอย่างเป็นระบบพร้อมทั้งดําเนินการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษาและทุนการศึกษา โดยดำเนินการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบโปร่งใสตรวจสอบได้มีการจัดทําโครงสร้างการบริหารงานที่ชัดเจนมีการสร้างผลกําลังใจให้กับบุคลากรยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรอย่างเหมาะสมส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างต่อเนื่องสนับสนุนให้บุคลากรในสังกัดมีการเผยแพร่ผลการศึกษาการวิจัยรวมถึงการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาและบุคลากรมีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานที่ได้รับ มอบหมายอยู่ในระดับร้อยละร้อย การนำ A2G m o d ด l มาใช้ในการบริหารจัดการส่งผลให้โรงเรียนนาน้อยเป็นสถาบันศึกษาที่มีความเป็นเลิศในการยกระดับองคอ์กรและคุณภาพการศึกษาของชาติสู่การเป็นองค์กรชั้นนำได้อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนส่งผลให้ได้รับรางวัลระดับต่างๆดังนี้ได้รับรางวัลปัปปุราโว Award, Award 2021รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2 m a r c h i n g Steeple Division 1การประกวดวงโยธวิศชิงถ้วยพระราชทานแห่งประเทศไทย World Thailand m u s i c s a m p o e s h e p 202 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาระดับชาติวิทยากรสถานศึกษาต้นแบบรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาเครื่องหมายเชิดชูเกียรติผู้รู้สัดดุงีประจำปี2565รางวัลสถานศึกษาระดับชาติรางวัลคุณภาพแห่งสํนนานักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานระดับโอเปกคิวเอของปีพฤศักราช2562รางวัลครูระดับจังหวัดรางวัลพระพรื่หัดสบดีสาขาครูผู้สอนรางวัลน,นักเรียน รางวัลน,นักเรียนระดับชาติรางวัลรองชนะเลิศอ,อันดับที่สองกีฬาการ์ดดี้ประเภททีมเยาวชนหญิงการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติรางวัลเหรียญทองแดงการนำเสนอผลงานแบบบรรยายการประชุมวิชาการดาราศาสตร์แห่งประเทศไทยสำหรับเยาวชนครั้งที่8รางวัลชนะเลิศเหรียญทองการแข่งขันออกแบบโปสเตอร์ระดับ,บมัธยิยศึกษาตอนต้นโครงการศาสตร์แห่งการเรียนรู้และป่านานอย่างยั่งยืน